ณเขตบ้านทุ่ง ริมทาง หนุ่มหนึ่งคอนข้าง สุขุม แอบรักแม่สาว เฝ้าซุ่ม อยากบอกเนื้อนุ่มผิวนิน เธอชื่อว่าแม่ ซ่อนกลิ่น จะไปหายุพิน งามผ่อง อาบน้ำล้างหน้า ไปหาน้อง วันนี้เธอต้อง ตัดสิน
หัวใจมันกล้า น้ำว่าไอ้แกร่ง อยากมีแฟน คอยเฝ้า อยากได้คู่ อยู่กับเขา เธอชื่อว่าสาวต้นกลิ่น อยากได้คนดี วันนี้ไปดักเพื่อจะบอกรักแม่ดอน เมื่อนางเห็นตัว คิดตัดตอนวันนี้ จะขอ ของชิ้น มันเก็บไม่ไหว ใจระแวงกลัวถูกคนแซงเอาวิน ลูกเที่ยวไหน เราด้วย จะขอช่วย คอยเชียร์ น้ำประสงค์ ไม่เสีย จะขอเคลียร์คู่แข่ง ผมเหมือนรถ ที่กำลังวิ่ง จะขอสิ่ง เพื่อแซง พอเปิดฉากแท็กหนูก็โผล่ แม่อย่าเพิ่งโผล่ เพิ่งหา ถึงตัวจะดำแต่ก็ไม่ธรรมดาอย่าเพึ่ง มาหน้าหน้านี้ ถ้าเล่นไม่ดีให้พวกแกลุกด่าว่าเออไอ้ห่าเล่นดี
ขอพี่น้อง อาโล อาลอง อะไร
เออง่ายดี มีกรเดียวอ่ะมีกรหนึ่งไหมอ่ะ
มีก่อนไหม
ขอแซมอูบาย
นี่พวกเราทั้งห้าคนเนี่ยนะ ก็เป็นวัยรุ่นกันหมดแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน
เอออีกอย่างนี้นะแกนฉันรู้นะว่านายเนี่ยแอบรักซ่อนกลิ่นอยู่ซึ่งซ่อนกลิ่นเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ฉันรักเหมือนกัน
ก็ใช่สิเพื่อนกิจฉันก็รู้เหมือนกันว่าเองก็แอบรับซ่อนกินเหมือนกันนั่นแหละ
เอางี้เอางี้แล้วกันนะเพื่อไม่ให้ผิดใจกันเนี่ย นายหลีกทางฉันดีกว่ายกซ่อนกลิ่นให้ฉันดีกว่านะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันก็ชอบซ่อนกินเหมือนกันจะยกให้ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ นี่เอางี้แล้วกันในเมื่อ ผู้หญิงเขายังไม่เลือกใครเดี๋ยววันนี้เราไปหาซ่อนกลิ่นกันดีไหมไปขอความรักไปจีบซ่อนกลิ่นกันจะดูซิว่าซ่อนกลิ่นจะชอบนายหรือฉัน
แต่เพื่อน ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันได้ยินว่าซ่อนกินเนี่ยเขาไม่ชอบคนหน้าแก่หรอก
เออโอเคเดี๋ยวก็รู้ถ้างั้นให้ซ่อนกลิ่นตัดสินดีไหม
ไปเพื่อน
จะโทษเวรที่ทำหรือว่ากรรมแน่กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้ดูหน้าขัน คนที่รักกันมา ต้องจากกัน โอ้จอมขวัญไม่ใยดีตัวพี่เลย เอ เอเอ จะรักสาวเราก็บอกไม่ได้ จะทำชะไหนอย่างไรเล่าเอ่ย จะจีบสาวผมก็ยังไม่เคย ที่โทเอ่ยผมจีบสาวไม่เป็น ผมจีบสาวไม่ เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ ฝากเพลงจากใจคนซื่อเป็นเหมือนสื่อสอนรักปักใจเอ้า
จีบไม่เก่งเหมือนเพลงยอดรัก น้อยใจนะผมจะทำจะไหนเป็นลมรักสาวก็บอกเขาไม่ได้ ถ้าทำอย่างไรก็คงรักแต่คน
เอ้า สุดยอดไป มา สนุกโบราณเอ้า ไป
รักคนที่ยิ่งกว่าไก่มอบสองดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณก็ เดียวยกใหญ่เหมือนจงหัวใจ วางวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คนไม่อยากให้คนใกล้ใคร แม้ใจจะมีประตู ก็เข้ามาอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใจและปิดก็แล้วรีบปิดก่อนเห็นใครเปิดตอน
เฮ้ย
รักใคร
เอ้า
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ
ดีมาก เอ้า โชว์สเต็ปหน่อย แก่นโชว์สเต็ปหน่อย เอ้า ไป ไป
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคนไหน
เด้
จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ปิดปากคนไหนก็จะปิดปากเสียงคนรักปากความรักจากใจ
เหมือนเทพถวายพ่อแก่คนนั้นนะ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร และปิดประตูห้องได้อย่างใจ แต่อยู่ข้างในสองคนกับ
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปบอกความรักซ่อนกลิ่นกันไป
ไป
อ้าวเอ๊ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่านผู้ชมที่เคารพติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับนางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฉายานางเอกในตาทะเลน้องบอยลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที และติดตามไปด้วย น้องจุ๋มคาเพชรลูกท่าเรือ